Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
เปิดป่าใหม่ไฟปฏิบัติธรรมนำพาความสุข เจริญพรอุบาสกอุบาสิกาพุทธศาสนิกชนผู้มีใจใฝ่บุญกุศลทุกท่านขอเชิญร่วมงานปริวาสกรรมปฏิบัติธรรมเพื่อชำระศีลของตนให้บริสุทธิ์เป็นฐานของสมาธิและปัญญาณวัดใหม่ดอนแต้วตำบลโคกกรวดอำเภอเมืองนครราชสีมาจังหวัดนครราชสีมาระหว่างวันที่8ถึง18 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 กำหนดการ 8 กรกฎาคม ลงทะเบียน 9 กรกฎาคม ขอปริวาส 12 กรกฎาคม ขอมานัต 17 กรกฎาคม ขอเชิญสาธุชนท่านที่ดวงตก ดวงอับ ดวงไม่ดี ราศีไม่แจ่มใส เข้าร่วมประกอบพิธีสวดทิพย์มนต์เจริญธาตุเพื่อสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตา เสริมบารมี ขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายเสนียดจันไรให้โชคดีตลอดปีและตลอดไป 18 กรกฎาคมออกอัพพานและขอเชิญพุทธศาสนิกชนผู้มีใจเป็นกุศลร่วมจองเป็นเจ้าภาพภัตตาหารข้าวต้มน้ำปานะเจ้าภาพกันเทศบูชาธรรมเจ้าภาพค่าพาหนะเดินทางของพระสงฆ์และเจ้าภาพอื่นๆภายในงานจองเป็นเจ้าภาพได้ตามแต่กำลังศรัทธาของท่านขอเชิญร่วมทำบุญใส่บาตรและรับฟังพระธรรมเทศนาในเวลา 8 นาฬิกาของทุกวันสอบถามเพิ่มเติมได้ที่พระมหาสมภูมิเจ้าอาวาสวัดใหม่ดอนแต้วประธานสงฆ์ 098 697 8264 หรือที่พระสุนทรวัดใหม่ดอนแต้วผู้ประสานงาน 098 561 5535 โอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี 374 051 2164 ชื่อบัญชีพระมหาสมภูมิปัญญาปสุโตขออำนวยอวยพรให้พุทธศาสนิกชนผู้ใจเป็นกุศลทุกท่านจงประสบแต่อายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติถ้วนทุกประการทุกท่านเทอญ